แฮชแท็กทวิตเตอร์ต่อไปครับ คราวนี้เป็นสาวสวยแดนมังกรมากความสามารถนะครับ อย่างตี๋ลี่เร่อปา
ค่ะ สวยมาก
สวยจังเลยอะ
สวยมาก
คือคนนี้ผมเคยเห็นซีรีส์เขานะ เพราะน้องสาวติดอยู่
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็สงสัยว่านี่นี่คนคนคนจีนเหรอ เพราะว่าหน้าตาเขาดูมีความแบบแขกๆอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นนักแสดงหญิงชาวจีนเชื้อสายอุยกูร์เพราะฉะนั้นก็จะมีผสมนะฮะระหว่างความแบบเป็นจีนแท้ๆกับความแขกด้วยออกมาสวยมากๆ
อา ค่ะ คม
แฟนคลับก็แห่ทวิตร่วมกันอวยพรวันเกิดนะครับ สาม มิถุนายนนะฮะ อายุครบ สามสิบเอ็ด ปี อายุเท่ากันเลย
อืม
นะฮะ จนเทรนด์ทวิตเตอร์นะฮะ เดียตี๋ลี่เร่อปาเนี่ย birthday ขึ้นเทรนด์นะครับซึ่งในเมืองไทยเองนะฮะ
ค่ะ
นอกจากขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วเนี่ย ก็มีขึ้นจอ แอล อี ดี ที่ เอ็ม บี เค ด้วย
ค่ะ
นี่ฮะ เนื่องในวันเกิดตี๋ลี่เร่อปานะครับ แฟนคลับก็พากันถ่ายคลิปนำมาโพสต์ลงทวิตนะฮะ พร้อมกับติดแฮชแท็กพาตี๋ลี่เร่อปาขึ้น แอล อี ดี มันฟินฟินฟินนี่
อืม ได้ขึ้นเลย
ตี๋ลี่เร่อปาครับเป็นสาวสวยเชื้อสายอุยกูร์นะครับ เป็นนางเอก top star ชื่อดังของประเทศจีน ผลงานซีรีส์ของเธอก็ฝากผลงานการแสดงหลายเรื่องนะครับ หนึ่งในผลงานสุดปังนะครับก็คือดุจดวงดาวเกียรติยศนะฮะ You Are My Glory นะครับ ก็กำลังโกยความนิยมไปอย่างถล่มทลายนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่รู้จักป่าท้อสิบหลี
อืม
เออเป็นซีรีส์จีนที่ดังมาก
ค่ะ
เนี่ยเขาก็เล่นเหมือนกัน
โอ้โฮ
นี่
โอ้ สวยจัง ดูเพลินเลยอะ
เนาะเพลินนะวนภาพไปได้เรื่อยๆ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้คุณแคนก้มหน้าอ่านไม่เห็นนะคะ
เออ